จำเลยปีศาจตอนที่สี่สิบหก บนหน้าผาเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเหล่าม้าศึกยังคงดังขึ้นไม่ขาดสายแสงจันทร์เหมือนถูกย้อมด้วยกลิ่นคาวเลือด พื้นดินบริเวณที่จี้อินเหอยืนอยู่ถูกชโลมด้วยเลือดจนกลายเป็นสีแดงฉาน เลือดสีแดงสดหยดลงมาจากมือซ้ายของนางปลายนิ้วของนางสั่นระริก แต่ดวงตากลับเปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงจันทร์บนท้องฟ้าเสียอีก นางยืนปักหลักอยู่ตรงริมหน้าผาละอองน้ำซึ่งลอยขึ้นมาจากหุบเหวลึกที่ด้านหลังทำให้นางสบายใจขึ้น ด้านล่างมีแม่น้ำ จี้อินเหอล่วงรู้ความสามารถในการฟื้นตัวของปีศาจเงือกและความแข็งแกร่งของร่างกายพวกเขาดี นางอาจทำร้ายเขาได้แต่จะไม่ยอมให้เขาตายเด็ดขาดดังนั้น การผลักฉางอี้ให้ตกลงไปในแม่น้ำและถูกกระแสน้ำพัดพาไปจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่นางไม่แน่ใจว่าจะมีเหตุไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นด้านล่างหรือไม่ดังนั้นนางจะต้องถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุดเพื่อให้ฉางอี้มีเวลาหลบหนี ต่อให้มีเพียงคนเดียวต้านทานได้เพียงครู่เดียวก็ยังดี จีเฉิงอีมองสีหน้าเด็ดเดี่ยวเหมือนพร้อมจะแยงแลกจะยอมแลกชีวิตของจี้อินเหอ กระบี่ยาวในมือเปล่งประกายเยียบเย็น จี้อินเหอเจ้าเป็นผู้พิทักษ์กฎของหุบเขาบัญชาปีศาจ เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ข้ารู้ดี นางตอบน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว ดวงตาของจีเฉิงอีเปล่งประกายวูบจากนั้นเขาก็ยกกระบี่ยาวขึ้นแล้วถ่ายทอดพลังวิญญาณเข้าไป ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็อย่าโทษว่าข้าเอาจริงก็แล้วกัน จี้อินเหอเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มในชุดขาวสะอาดตรงหน้าก่อนจะหัวเราะเสียงยันอย่างอดไม่ได้ ล้วนเป็นคนที่ต้องทุกข์ทรมานเพราะชีพจรซ่อนเร้นเหมือนกันใหญ่ต้อง อย่ามัวเสียเวลาพูดกับนางอีกเลย จูหลิงตวาดเสียงดังตัดบทคำพูดของจี้อินเหอ จากนั้นก็ใช้กระบี่ตัดผมของตัวเองไม่ให้บดบังสายตาและโยนทิ้งลงบนพื้นอย่างไม่ใยดี ฆ่าทาสฝึกปีศาจนี้ก่อนค่อยไปตามล่าปีศาจเงือกลงมือสิ้นเสียงออกคำสั่งของเขาเหล่าทหารก็ส่งเสียงร้องตะโกนพลางยกดาบขึ้นจ่อตรงมาที่จี้อินเหอ จี้อินเหอเหลือบมองหน้าผาด้านหลังแวบหนึ่ง ใต้หน้าผามีเพียงความมืดมิดพอหันกลับมาอีกครั้งดวงตาของนางฉายแววเด็ดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิม มือซ้ายซึ่งออกแรงไม่ได้อีกแล้วห้อยอยู่ข้างตัวแต่นางก็ยังก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง มือขวาซึ่งอาบไปด้วยเลือดละจากบ่าข้างซ้ายเมื่อไม่มีบ่ามือขวาคอยกดเอาไว้ เลือดก็ยิ่งไหลทะลักออกมาจากบ่าข้างซ้ายของนาง ใบหน้าของนางซีดขาวแต่นางกลับเหมือนไม่รู้สึกเจ็บสักนิดนางก้าวไปหาเหล่าทหารทีละก้าวทีละก้าว พลางใช้มือขวาร่ายอาคมเรียกส่วนปลายกระบี่ที่ขว้างออกไปกลับคืนมาแต่ปลายกระบี่ที่ฝังอยู่ในพื้นดินเพิ่งขยับถูกปีน้ำหนึ่งปัดตกลงไปในหุบเหว จีเชิงอีมองจี้เหอด้วยสายตาเย็นชาเอ่ยว่าเจ้าเดินผิดทางแล้วกล่าวจบร่างของจีเชิงอีก็แปรสภาพเป็นลำแสงพุ่งตรงมาหาจี้เหออย่างรวดเร็วราวกับลูกธนูกระบวนท่าของเขาร้ายกาจมากสมกับที่เขาพูดเอาไว้ว่าจะไม่ออมมืออีก จี้อินเหอไม่มีอาวุธซ้ำแขนยังหักไปข้างหนึ่งนางจึงได้แต่ใช้มือขวาร่ายอาคมเรียกพลังวิญญาณออกมาปกป้องร่างเนื้อของตัวเองเอาไว้เตรียมรับการโจมตีของจีเชิงอี ไม่เพียงแค่นั้นจูหลิงเองก็กุมดาบพุ่งเข้ามาร่วมวงด้วยจูหลิงไม่มีพลังวิญญาณแต่เขาสามารถร่วมมือกับจีเชิงอีได้ อย่างไรช่องโหว่คนหนึ่งใช้พลังวิญญาณโจมตีนางอีกคนคอยก่อกวนให้กระบวนท่าของนางสับสนคนหนึ่งทุ่มกำลังโจมตีอีกคนตั้งรับอย่างมั่นคง จี้เหอมีร่างกายอ่อนแออยู่แล้วยามนี้ยิ่งใช้เรี่ยวแรงที่มีไปจนหมดเพียงพริบตาเดียวก็ต้านทานไม่ได้อีกนางถูกจีเชิงอีฟันติดติดกันถึงสามครั้งซ้ำยังถูกดาบจูหลิงฟันเข้าที่หัวเข่า นางส่งเสียงร้องในลำคอก่อนจะทรุดลงคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่ตรงริมหน้าผาจูหลิงใจร้อนคิดตัดศีรษะของนางให้ได้ในดาบเดียวแต่จีเชิงเอกกลับไม่ได้บุกเข้ามาด้วยทันใดนั้นมือขวาจี้เหอก็กระแทกเข้าใส่ท้องจูหลิงอย่างแรงฟบฝ่ามือนี้แรงมากจนร่างจูหลิงสั่นสะเทือนดาบหลุดจากมือของเขาเท้าเซถอยหลังไปถึงสิบเก้าจากนั้นเขาก็ล้มลงบนพื้นแล้วกากเลือดออกมากระลึงเกราะดำตรงอกแหลกสลายกลายเป็นผุยผงทุกคนต่างตื่นตระหนกเป็นอันมากจีเชิงอีก็ตื่นตะลึงเขารีบพุ่งเข้าไปหาจูหลิงแล้วร่ายอาคมคุ้มครองหัวชีพจรหัวใจอีกฝ่ายเอาไว้ อาการบาดเจ็บของจูหลิงทำให้เขาตกใจมากในใจอดคิดไม่ได้ว่าหากไม่ใช่จูหลิงมีเกราะดำคุ้มกายป่านนี้ชีพจรหัวใจคงจะขาดสะบั้นไปแล้วจีอินเหอผู้นี้ไม่ควรมีเรี่ยวแรงเหลืออยู่แล้วชัดๆทำไมถึงยังโจมตีได้รุนแรงเช่นนี้ จี้อินเหอเก็บดาบจูหลิงที่หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมาจากนั้นก็ใช้ดาบค้ำกับพื้นดินและยันกายลุกขึ้นยืนอีกครั้งยังยังยังมีใครอีกหื ร่างของนางอาบไปด้วยเลือดเสียงก็แหบแห้งจนฟังแทบไม่รู้เรื่องแต่นางก็ยังยืนขึ้นขวางหน้าผาเอาไว้ ไม่ต่างจากเทพแห่งความตายที่คอยเฝ้าประตูนรกจูหลิงกดมือกับอกพลางขยับนิ้วข้าข้าต้องตามปีศาจเงือกกลับมาให้ได้ จีเชิงอีกดแผงอกของเขาเอาไว้ไม่ให้ลุกขึ้นพลางถ่ายทอดพลังวิญญาณเข้าไปคุ้มครองชีพจรหัวใจนั้นจึงหันไปมองเหล่าทหารยิงธนู ถึงตอนนี้เหล่าทหารค่อยได้สติพวกเขารีบหยิบคันธนูกับลูกถูกผูกไว้บนหลังม้าได้ถูกตัดขามาถือไว้แล้วง้างเก้าทันขึ้นพร้อมการจีเชิงอีโบกมือครั้งหนึ่งปลายลูกธนูทุกดอกถูกปกคลุมด้วยพลังวิญญาณสีขาวจางๆยิงสิ้นเสียงออกคำสั่งของเขา ลูกธนูถูกยิงออกไปพร้อมกันแต่จี้เหอซึ่งยืนอยู่ตรงริมหน้าผากลับมาคิดจะถอยสักนิดทั้งที่เผชิญหน้ากับหาธนูที่ถาโถมเข้ามานางก็ยังไม่อยากยอมแพ้จี้เหอส่งเสียงร้องตะโกนพลางกระโดดขึ้นไปบนฟ้าด้วยขาเพียงข้างเดียวร่างของนางหมุนคว้างอยู่กลางอากาศดาบใหญ่ในมือทำหน้าที่ปัดป้องหาธนูแทนโล่ แต่ระลอกแรกยังไม่ทันสิ้นสุดระลอกที่สองและสามก็ตามมาจี้เหอหมดแรงแล้วแขนขวาของนางถูกยิงเป็นอันดับแรกนางกัดฟันใช้ปากดึงลูกธนูออกมาจนผิวเนื้อฉีกขาดเลือดสีแดงสดไหลนองแต่ถึงจะดึงลูกธนูออกมาได้แขนขวานางอาจใช้การได้อีกต่อไปในตอนนั้นเองลูกธนูอีกดอกหนึ่งพุ่งปักมาเข้าที่หัวเข่าอีกข้างของนางจี้อินเหอไม่อาจทรงกายได้อีกแล้วนางทรุดลงคุกเข่าดาบในมือขวากลายเป็นสิ่งสุดท้ายได้ช่วยค้ำจุนร่างของนางไว้ไม่ให้ล้มลงกับพื้น นางไม่ได้ล้มลงไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมนางถึงไม่ล้มศีรษะของนางก้มต่ำเหมือนหมดสติไปแล้วลูกธนูอีกดอกปักเข้าที่บ่าแต่นางกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นไม่ต่างจากคนที่ตายไปแล้วในที่สุดเลือดก็หยุดไหลแล้วแรงหมดสิ้นทุกอย่างจะลงพร้อมกับชีวิตของนาง จี้เหอตายอยู่ตรงริมหน้าผาลึกหมื่นจ้างในสภาพนี้เอง จีเฉิงอีมองร่างจิ้นเหอที่คุกเข่าอยู่ตรงนั้นนางดูไม่ต่างจากรูปปั้นซึ่งแสดงเห็นถึงจุดจบที่น่าเศร้าตกต่ำที่สุดของผู้บัญชาการปีศาจจีเฉิงอีคิดว่านางตายไปแล้วเขาหันไปมองดูจูหลิงซึ่งหมดสติไปแล้วพลางหันไปออกคำสั่งเพราะไม่กล้าปล่อยมือที่กำลังถ่ายทอดพลังคุ้มครองชีพจรหัวใจจูหลิงเอาไว้พวกเจ้าไปหาหมอมาเร็วส่วนพวกเจ้าหาทางลงไปข้างล่างจับปีศาจเงือกกลับมาให้ได้ก็รับ เหล่าทหารรับบัญชาแต่ยังไม่ทันได้ก้าว จากไปจู่ๆก็บังเกิดกระแสลมพัดแรงกระแสลมนั้นแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ต่างจากคลื่นที่สาดซัดเข้าใส่ร่างของทุกคนเสียงลมพัดหวีดหวิวเมฆน้ำเริ่มก่อตัวบนท้องฟ้าก่อนจะบดบังแสงจันทร์เอาไว้ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเย็นยะเยียบน่าสะพรึงกลัวทุกคนแทบจะทรงกายเอาไว้ไม่ได้สายตาทุกคู่หันไปจับจ้องอยู่ที่หน้าผาซึ่งเป็นจุดกำเนิดของกระแสลมร่างของจี้เหอยังคงคุกเข่าอยู่ตรงนั้นมือข้างหนึ่งยังคงกุมดาบใช้ค้ำยันร่างเอาไว้ศีรษะยังคงก้มต่ำไม่ขยับเขยื้อนสักนิดแต่รอบกายก็มีกลุ่มไอดำหมุนวนไปรอบๆอย่างบ้าคลั่งทำให้เส้นผมและเสื้อผ้าของนางแผ่สยายไปรอบกายกระแสลมมีที่มาจากร่างของนางนั่นเองกลุ่มไอสีดำพุ่งพล่านรุนแรงก่อนจะค่อยๆก่อตัวเป็นรูปหาง หนึ่งหางสองหางสามหางกลุ่มไอ้ดำหนาทึบขึ้นเรื่อยๆชั่วขณะต่อมาที่ด้านหลังจี้เหอก็มีหางสีดำปรากฏขึ้นถึงเก้าหางปิ๊บปิ๊บปิ๊บปีศาจเหล่าทหารตื่นตระหนกเป็นอันมากจีเชิงอีเบิงตามองด้วยความตกใจแกมประหลาดใจจากนั้นเขาพูดโพร่งออกมาจิ้งจอกเก้าหาง ศีรษะจิ้งอินเหอขยับเล็กน้อยดวงตาสีเลือดอยู่เบื้องหลังเส้นผมยาวสยายจ้องผ่านไอสีดำด้วยร่างของจีเชิงอีเอ่ยว่าใครกล้าไป จบตอนครับ